เธอเช้านี้มีอะไรกินบ้างอะ
ไม่ หากินเองดิ
ไม่มันก็กินไม่ได้ดิอ่าใช่ป่ะ
มึงไปตลกไกลๆกูเลยปะ
เป็นไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรครับ
ถ้าหิวมากนักแล้วก็นะ ให้อีนางนั่นมันหาให้กินสิ
นางนั่นไหนอะ
ฮะขาวสวยหมวยเอ็กตัวเล็กนมโตสเปคมึงเลยค่ะ
ขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กนมโตครบเลย มันเป็นใครวะ
มันเด็กกว่า มันผอมกว่า มันขาวกว่า ดูกูถึงขั้นต้องซื้อคอลลาเจนมากินเลยเนี่ยจะได้ขาวสู้มันสวยสู้มันได้เนี่ยฮะ
เดี๋ยว เธอ ขาวกว่าสวยกว่า
ไม่ต้องทำไข่สือ มึงแอบคบกันมานานแค่ไหนนะ บอกมา
แอบคบตอนไหนครับ
เมื่อคืนนี้ไงในฝันไงมันชัดมากภาพมันชัดมากเต็มสองตาเหมือนมันลอยมาอยู่ตรงหน้านี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเธอแป๊บหนึ่ง
ไม่จบ พอตอนกูจะตบมันนะดันมีคนมาห้ามด้วย
ใครห้าม
ก็มึงไงคะนอกจากจะไม่ช่วยกูแล้วเนี่ยยังปกป้องมันอีกคนที่มึงควรจะปกป้องอ่ะกูไหมมันควรจะต้องเป็นกูไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครปกป้องใครใครตบใคร มึงอย่ามโน มึงฝัน
นี่มึงว่ากูมโนเหรอ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะพระเจ้าเขาไม่ส่งมาให้กูฝันหรอก
พระเจ้าส่งมาให้มึงด้วย
ใช่
มึงเป็นใคร
ทำไมกูต้องเป็นใครก็เพราะว่าเขาเห็นใจกูไงเขาเลยให้กูฝันเห็นความจริงไง
ฮะ มันเป็นความจริงตั้งแต่ตอนไหนครับ
จะไปรู้เหรอก็ไปคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ไม่รู้แหละ หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี ฝันประหลาดฝันแปลก หาข้าวกินเองแล้วกัน
อะไรวะ ฝันไป มึงมันโนได้ กูไปหาข้าวกินเองก่อนแป๊บหนึ่งเจอกู
เธอทำอะไรอยู่มาอาบน้ำได้แล้ว
ฝันนักใช่ไหม ได้
หลับเฉยเลยทีวีก็ไม่ปิด
อืม ฝันใช่ไหม
มัน คือแป้ง ดูจังเลยช่องนี้เนี่ย ติดอะไรนักหนา หรือว่านางเอกมันสวยวะ เออมันน่ารักจริงด้วย <laughs> อีลุงหนวดนะ
เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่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 ออกไป
เธอ เธอเป็นไรอ่ะ เธอ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า เข้ามา
อุ้ย
เรามีแฟนแล้วอย่าเข้ามาอย่ามายุ่งกับเราเรารักแฟนมากอย่ามายุ่งกับเราออกไป
รักแฟนด้วย เออรักเฉพาะในฝันเนาะ
ออกไป อย่ามายุ่งกับเขา
โอเค โอเค
บอกให้ออกไปบอกให้ออกไปยังไงล่ะ ดีนะออกไปแล้ว
เปิดยังไงนะ
มันต้องอย่าง โอ้โห ดังแปะเลย
<laughs> ทำไงอ่ะ
ก็ฝันมันเหมือนเลยสะเทือนใจ
มันคือแป้ง